สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเทวดาออนทัวร์ครับ มื้อนี้ก็หลังจากหยุดสงกรานต์เนาะครับ มาไถมันครับมื้อนี้ มาไถมันอยู่นาเนาะ ไถมันแม่เฒ่าครับมื้อนี้ หลังจากตกแต่งรถแล้ว ออกงานหลังสงกรานต์ครับ เอ้ย ขี้อายก็เอาผ้าแยงมาตัดใส่ครับ ใส่ผ้าแยงเอาบัดนี้ ต่อคอกขึ้นพร้อม ตัดใส่เรียบร้อยครับ ฝาท้ายกับหัวหน้านกขุมอืดเฮ็ดให้เรียบร้อย เชื่อมเนาะ ดามให้มันแข็งแรงกว่าเก่า นี่เนาะครับ ตัวเครื่องยกก็เฮ็ดเป็นคอนโทรลครับ นี่ครับ โทนดึงเอา คอนโทรลปลดพะแยงเนาะครับ แต่ว่าสปริงมันยานครับ เดี๋ยวสิให้หัวหน้านกขุมอืดเชื่อมให้ใหม่ครับ สิตั้งไว้ประมาณนี้เนาะ อันนี้มันยับมาหน้าโพด เอาตั้งประมาณนี้พอดี เดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดใหม่ครับ เดี๋ยวจั่งสิ เชือกมันใหญ่โพดก็เลยสอดเข้านี่บ่ได้ เดี๋ยวจั่งสิแต่งใหม่ มันอีเหลืองครับตัวนี้ มันอีเหลือง หัวคัก คักเติบเนาะ ขนาดว่าน้ำท่วมก็ยังบ่ได้เน่าเลยครับตัวนี้ เน่าบ่หลายดอก ทนน้ำเนาะ ไฮ่นาไฮ่นี่ก็ประมาณ ความกว้างน่าจะ ประมาณ 12 เมตรครับ ความกว้างเนี่ย 12 เมตร ความยาวก็ตีเอาประมาณเท่าใดน้อนี่ ประมาณ 40 เมตร ก็สิประมาณไร่ ไร่นิดๆนี่ละ 40-50 เมตรนี่ละ เฉลี่ยแล้วก็มันสิตกประมาณเท่าใดนี่ งานสองงานบ่ไฮ่นี่ มันหลายเติบครับ หัวมันคักเติบครับ มันอีเหลืองเนาะ ตีเอาประมาณ 2 งานนี่แหละครับ ไฮ่นี่คิดว่า หลายกองเติบครับเนาะ โอ้ แถวนี้ก็เป็น 10 กองบ่ ไปนี่เนาะ ก็สิคอนสิพาแยงเอาครับ รถยกเอา สำบายเนาะ มีรถยก แล้วจะหน้าผ่านอยู่บ่ไถรอบนี้ ย่านว่าบ่คือเก่า มันบ่ได้ขาดปานใดบ่ บ่ขาดปานใดบ่ โอ้ ลำมันนี่คักอีหลีใด ลำงามเท่าใด ว่าต้องฟ้าวสั้นไว้แล้วนี่ ย่านมันเหี่ยวเว้ย หัวก็ โอ้ สุดยอดเลย ไฮ่นี่นั่น สิเท่าใดนี่นะ สิบ่เสียด บ่เสียด 3 ตันอยู่บ่
โอ้โห
ไฮ่นี่ได้นี่ เออ กองใหญ่เติบเนาะ มีแต่กอง มีแต่หัวมันเนาะ นี่ครับ กองมันมีแต่หัวเลย เหง้ามันเหง้าน้อยๆ หนึ่ง แต่ว่าหัวนี่สุดยอดเลยครับ ลำก็งามครับ ลำอีเหลือง อู้ ลำสดๆ เลย ปลูกคือสิคักว่ะ เหลืองน้อยเนาะ อู้ ลำเนี่ย สุดยอดดีเลยนี่
มันจะเดียวนี่ ต้นนี้
ตัวนี้นะบ่ โอ้ จักเด้อ ต้องลองใส่เบิ่งแล้ว ถ้าเบิดก็เบิด เบิดยัดๆ พู้นแหละ คิดว่า ลำ โอ้ คักอีหลีครับ งามเนาะ สวน อยู่ข้างห้วยครับ บรรยากาศ โอ้ ไคแน่ครับ ฮ้อนกะต้นน้ำเลย เป็นข้างห้วยเนาะ บรรยากาศเย็นแน่ครับมื้อนี้ สงกรานต์สองสามมื้อนะ โอ้ย ฮ้อนเป็นฮ้อนเลย บรรยากาศดีครับ มันก็จะบด เบิดนี่น่าจะ 3 ตันอยู่ กับมุมพุ้นอีกครับ รวมแล้วมันบ่ถึงไร่ดอก มันประมาณบ่เกิน 3 งานครับ ประมาณเนี้ย บรรยากาศก็พอเฮ็ดเวียกอยู่ครับมื้อนี้ บ่ฮ้อนปานใด โอ้ย น้ำโค้กก่อนครับ ฮ้อนๆ น้ำโค้กเย็นๆ ก่อน ราคามันก็ยังบ่รู้ว่าจักบาทเนาะครับ ร้านมันก็น่าจะเปิดมื้อแรก ลำมัน จักหน่อยต้องได้สั้นไว้เด้นี่เนาะ จักหน่อยต้องได้สั้นไว้แล้ว ย้านมันเหี่ยวว่ะ
ก้นแล้วบ่อยู่พุ่นน่ะ
หือ
อยู่บ้านเลย
เออ ถ้าคนเดี๋ยวสิฮ้องดอก เบิดแล้วบ่มันตัวนั้น
ไหน
มันเบิดแล้วบ่วะ
โอ้ย ผ่านเลย
เดี๋ยวสิฮ้องมานำอยู่ดอก ต้องละขุดพวกเงาเลยแหละ ราคาแตะ 3 บาทแน่ ใครอยู่เดี๋ยวนี้ จังสิคุ้มนะเว้ย ปลูกสามเทื่อบ่
เนาะ
ปลูกยากเลย โอ้ ในไฮ่นานี่แน่นอนอีหลีว่ะ บ่ ตัวนี้ก็มันบ่งามปานใดก็สมกับอันนั้นมันอยู่เด้ สมเหง้ามันอยู่เด้ เนาะ แม่นมันอันอื่นบ่ได้ได้เด้ เบิดนี่นั่น ห่วย ก็สิพอดีเต็มรถบ่จักแล้ว สิพอดีเต็มอยู่ดอก
มันนี่บ่
คิดว่าสิบ่หลุด 3 ตันนะ มันเบิดนี่ เอาอีกไฮ่นั่น ปลูกอีกไฮ่นั่นปีนี้
เดียวเนาะ
นี่นะ เบิดอยู่ดอก แต่ว่ามันก็สิเหลือแต่พุ่นแหละ ร้านเขาเปิดแล้วบ่นี่นะ
เขาก็เปิดแล้ว เขาถามอยู่
ฮะ ร้านได้เปิดนะ
ร้านได้เปิดนะ
จักบาทบัดนี้ เอ้ย เราขุดเทือนบ่น่ะ อ๋อ โอ้ ใครแต่อากาศดีไปเมื่อวานนี่นะ มันจะตายเลยนี่ สองสามมื้อนะ มันจะตายขนาดเลย ครับ น้ำมัน เหลืองงามๆ เลยครับ สดๆ เลย มันฝนมานี่ก็ปลูกเลยแหละครับเนี่ย เก็บไว้เจ้าของเบิดเนาะ สิไว้ใส่เหลืองครับปีนี้ บ่สนกับแป้งกับหยังแล้ว มันบ่ค่อยได้ขายลงแป้ง เอาอีเหลืองน้ำหนักดีเนาะ ขายแถวร้านน้อยก็พอแล้วครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับ หลังสงกรานต์เริ่มงานมื้อแรกครับ เป็นยังพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ